กราบสวัสดีครับผมตอนนี้ท่านก็อยู่กับ World Wide Web Live22 Auto กับกิจกรรมแจกโค้ดรับโดนัทฟรีจำกัดจำนวนด้วยนะครับผม ใครอยากได้ดูให้จบเลยนะ โค้ดจะมีจำนวนจำกัดจริงๆ โค้ดจะมีด้วยกันทั้งหมด 12 ตัวและผมจะบอกทีละตัวเท่านั้นนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับผม โค้ดตัวแรกเลข 3 เลข 3 ครับผม และโค้ดตัวที่ 2 ก็คือเลข 0 เลข 0 ฮะ นี่ครับ ดอกนี้ได้มา 640 ครับผม อยู่ในเกม Classic Diamond จากค่าย Live22 นะครับ ใครสนใจมาจัดกันได้เลย อู้หูเนี่ยวายขึ้นมา 3-4 แถวอย่างนี้ฮะ อู้หูจัดหนักเต็มจอไปอย่างนี้หมื่นเท่าไหร่ฮะ ขึ้นมา 22,000 23,520 นะครับ จัดโค้ดตัวที่ 3 กันต่อดีกว่าครับ เลข 4 เลข 4 และโค้ดตัวที่ 4 ก็คือตัว A ตัวอักษร A นะครับผม นี่ฮะ ไป diamond มา Y 3แถวอย่างนี้จัดต่อเลย โอ้โห ขึ้นมาเรื่อยๆฮะ จัดโค้ดตัวที่ 5 กันต่อดีกว่าครับ เลข 4 เลข 4 และโค้ดตัวที่ 6 ก็คือตัว Y ตัวอักษร Y ครับผม ผ่านไปแล้วครึ่งทางฮะ เหลือโค้ดอีก 6 ตัวเท่านั้น ถ้างั้นจัดกันต่อเลยดีกว่าครับ โค้ดตัวที่ 7 ต่อเลยแล้วกันนะ ตัว M ตัวอักษร M และโค้ดตัวที่ 8 ก็คือตัว Q ตัวอักษร Q นะครับผม นี่ฮะ Classic Diamond ถือว่าเป็นเกมที่แตกโหดเกมหนึ่งเลยนะ จากค่าย Live22 ใครสนใจมาจัดกันด่วนๆเลยฮะ จัดโค้ดตัวที่ 9 กันต่อเลยแล้วกันนะ ตัว M ตัวอักษร M ครับผม และโค้ดตัวที่ 10 ก็คือเลข 8 เลข 8 นี่ฮะ บาร์ขึ้นอย่างนี้ Y ขึ้นอย่างนี้กินทั้งจออีกรอบหนึ่งฮะ เท่าไหร่ดอกนี้ 21,120 นะฮะ จัดหนักจัดเต็มอีกดอกนึงฮะ งั้นจัดโค้ด 2 ตัวท้ายต่อเลยละกันนะ ตัวที่ 11 ก็คือตัว J ตัวอักษร J ครับผม และโค้ดตัวสุดท้ายก็คือตัว R ตัวอักษร R ครับผมนี่ฮะ มาอีกรอบหนึ่งฮะ Y ขึ้นมา 2 แถว 4 แถวอย่างนี้ฮะ กินต่อฮะ บาร์กินเรียบร้อยครับ ได้มาอีกรอบหนึ่งสุดท้ายครับผม 17,040 ครับผม วิธีการใช้งานโค้ดที่ผมเพิ่งได้แจกไปนะครับ หลังจากล็อกอินเข้า World Wide Web Live22 Auto เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ให้ท่านกดรับโดนัทได้เลยนะฮะ ที่ปุ่มรับโดนัทตรงนี้นะฮะ หลังจากนั้นนำโค้ดที่ผมได้บอกไปนะฮะ มากรอกในกรอกรหัสรับโดนัทฟรีตรงนี้ฮะ หลังจากนั้นก็กดรับโดนัทฟรีได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้ท่านก็ได้รับโดนัทกันไปแบบฟรีๆแล้วนะฮะ ขอให้ท่านโชคดี สวัสดีครับ